ในขณะที่เรามีการฉลองด้วยดนตรีมโหรสพ เมื่อวาน สิบนาฬิกาสามนาทีพระอาทิตย์ทรงกลด วันนี้ ครูชาวเขาทะลุจะนับที่เวลาแปดนาฬิกาสิบเก้านาที เพราะต้องการเลขเก้าวันนี้ในพิธีบวงสรวงเราก็มีเก้าวาระ พี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับ ขณะนี้บรรยากาศบริเวณมณฑลพิธีคึกคัก นะครับในขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะนี้พระอาทิตย์ทรงกลดอยู่ ก็เป็นเรื่องราวที่บอกว่าให้ตั้งสติมีสมาธิแล้วก็ขอ พี่น้องจะขออะไรครับก่อนพี่น้องจะขอนะครับ ให้พี่น้องขอขมาก่อน ตั้งนะโมสามจบ ขอขมาผิดพลั้งพลาดประการใด ให้มีสติมีสมาธิตั้งนะโมสามจบแล้วพี่น้องก็ขอครับขออะไรครับขอได้ทีละครั้ง ทีละเรื่อง นะครับขอหนึ่งเรื่องก่อนครับอย่าขอหลายเรื่องก็ทำไม่ถูกครับ เสร็จแล้วถ้าสมความปรารถนาพี่น้องก็มาถวาย ถามว่าถวายอะไรครับ ถ้าได้แล้ว มาถวายก็มาในวันสมโภชหลักเมืองเพราะมีคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญเขาถวายอยู่แล้วเราก็มาร่วมบุญกับคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญเสร็จพิธีตั้งสติมีสมาธิแล้ว พี่น้องก็ กล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ สะดวกไหมครับ ขณะนี้พี่น้องครับมาร่วมบุญสมโภชศาลหลักเมืองวันนี้ เรามีเสื้อที่ระลึก สวยงาม พี่น้องร่วมบุญโรงทาน นะครับพี่น้องก็ไปช่วยเสื้อ ไปช่วยเสื้อหมายถึงว่าไปทำบุญโรงทานพี่น้องก็เอาเสื้อเป็นที่ระลึกในงานสมโภชหลักเมืองโรงทานเราเปิดทั้งวัน ปีนี้พี่น้องมาร่วมบุญครับ พี่น้องจะเข้าใจได้ ว่าการทำบุญให้ทานทำอย่างไร นะครับ ขณะนี้ในมณฑลพิธี นะครับเสร็จสับเรียบ